จดบันทึกประจำเดือนของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ทุกทุกเดือน ถ้าบางเดือนที่เราแบบทำงานแล้วเราเครียดมากๆเนี่ยค่ะ
อืม ก็ยิ่งยาว
ก็จะ ใช่ค่ะก็จะถึงบางครั้งเนี่ยถึงสี่สิบก็มีค่ะ
อ่า โอ้ คือเคยลากไปถึง สี่สิบ เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แม่ก็เลยไปตรวจฮอร์โมน ไปตรวจรังไข่ รอบนี้สามีตรวจสเปิร์มด้วย
ส่วนของตัวเองเนี่ยคือปรากฏว่ามดลูกก็ปกตินะคะแต่ว่ารังไข่
อืม ค่ะ อืม
เป็น PCOS ทั้งสองข้างเล้ย
โอ ย นี่ไง สวัสดีค่ะ แม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ ยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ ครูก้อยจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ของผู้มีบุตรยาก เพราะตัวครูก้อยเองก็มีปัญหาผู้มีบุตรยากค่ะ และให้ความสำคัญในเรื่องของการบำรุงไข่ การเตรียมผนังมดลูก และการปรับสมดุลฮอร์โมน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ และเป็นการเตรียมความพร้อมให้การตั้งครรภ์นั้นเป็นครรภ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดรูปแบบในรายการของเราในวันนี้นะคะ เป็นการโฟนอินค่ะ โทรคุยกันสดๆนะคะ กับคุณแม่ณัฐกันค่ะ คุณแม่ณัฐกันอายุแค่ สามสิบ ปีนะคะ แต่เธอมีปัญหา PCOS ค่ะ ภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ และเป็นทั้งสองข้างของรังไข่ ประจำเดือนไม่ค่อยปกติค่ะ ขาดขาดหายหายมาบ้าง ไม่มาบ้าง แต่ยังโชคดีที่สามีเนี่ยเชื้อดีมาก คุณแม่บำรุงตามคัมภีร์แล้วตัดสินใจทำ IUI ครั้งแรกครั้งเดียวติด แล้วก็ติด สอง ใบด้วยค่ะ วันนี้คุณแม่คลอดแล้วนะคะ น้อง สี่ เดือนแล้วนะคะ วันนี้มาโชว์รูปน้องนาบุญด้วย เดี๋ยวมาคุยย้อนกันถึงเรื่องราว เอ๊ะ บำรุงยังไง IUI ครั้งเดียวติดไม่ธรรมดานะคะ ครูก้อยอยู่ในสายกับคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูก้อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค คุณแม่เมจิก คุณแม่ณัฐกัน เดี๋ยวคุณแม่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ตอนนี้อยู่ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่นะคะ จะ on air เทปนี้ไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับแม่ๆท่านอื่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอ่อณัฐกันวรวงศ์นะคะหรือเรียกสั้นๆว่าเมจิกก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นคุณครูค่ะอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
อืม
อายุตอนนี้ปีนี้สามสิบสองค่ะ
สามสิบสอง นะคะ คุณแม่เป็นครูสอนวิชาอะไรคะ
วิทยาศาสตร์ค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลย สอนวิทยาศาสตร์ระดับไหนคะคุณแม่
มหนึ่งกับมสี่ค่ะ
มหนึ่งกับมสี่ วิทยาศาสตร์ทั่วไปหรือว่าชีววิทยาหรืออะไรคะ
เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานค่ะแล้วก็มสี่ก็จะเป็นธรณีวิทยา
วิทยาศาสตร์พื้นฐาน อ๋อ สอนเรียนธรณีวิทยา สอนธรณีวิทยา โอเค ชอบคุยกับคุณครูวิทยาศาสตร์นะคะ คุยง่ายดี โอเค วันนี้คุณแม่เมจิกคลอดน้องแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ใช่เพิ่งจะตั้งครรภ์
ค่ะ
กี่เดือนแล้วคะแม่ตอนนี้น้องนาบุญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลูกชายค่ะชื่อน้องนาบุญ
ลูกชาย
อายุห้าเดือนกับอีกเจ็ดวันค่ะ
ห้าเดือน ห้าเดือนเจ็ดวัน ส่งรูปมาให้ให้ครูก้อยดู
ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ๆดูน่ารักมากเลย น้องนาบุญตอนนี้สี่เดือนกว่าเนาะ ที่ใส่หมวก
ตอนนั้นน่าจะสี่เดือนกว่าค่ะ
ใส่หมวกเป็ด <laughs> น่ารักมากเลย น้องนาบุญแข็งแรงมากๆ ตอนคลอดน้ำหนักเท่าไหร่คะแม่
สามพันสามร้อยสามสิบค่ะ
โอ้ เยี่ยมมาก เยี่ยมมากๆเลย น้ำหนักดีมากๆครับผม โอเค เดี๋ยวย้อนคุยกัน แม่เมจิก แต่งงานตอนอายุเท่าไหร่คะ
แต่งตอนอายุยี่สิบแปดค่ะ
พอดีพอดี ไม่ได้ถือว่าแต่งงานช้า
ค่ะ
กำลังดี แล้วปล่อยกี่ปี กี่เดือน ถึงจะรู้ว่า something wrong ฉันน่าจะไม่ได้มีง่ายนะ
จริงๆอะค่ะ อ่า ไม่ได้คุม
อืม
เขาเรียกอะไรอะ คุม คุมธรรมชาติค่ะแต่ว่าเพิ่งจะมาปล่อยจริงจังก็คือตอนช่วงปีหกสองค่ะ
กำเนิดอืม ปีที่แล้ว ปีที่แล้ว อ๋อ ปีที่แล้วนู้น เพิ่งจะมาปล่อย ก็แสดงว่าจริงๆเราแต่งงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเรา
ก็
เรายังไม่ ยังไม่มีหนึ่ง หนึ่งปีถูกไหมคะ
ยังค่ะ ยังค่ะ
แล้วก็มาปล่อยอีกหนึ่งปี
มาปล่อย มาปล่อยปีหกสองก็ประมาณสองปีอะค่ะ
บอก อ๋อก็
แต่งงานมาแล้วสองปีอะค่ะ
สองปี ตอนนั้นน่ะ ตอนที่เราปล่อยอ่ะ มันปล่อยแบบธรรมชาติเลย คือนอนอยู่กินกันปกติ หรือว่านับไข่ตกอะไรเรียบร้อย
คือก่อนที่จะปล่อยนะคะ ก็คือต้อง ต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะว่า ก็ไปตรวจสุขภาพนะคะไปตรวจสุขภาพปกติเลยค่ะ
อืมค่ะ
เหมือนแบบตรวจสุขภาพขั้นพื้นฐานทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ของ
ค่ะ
ของแม่ก็ตรวจ เอ่อ มดลูก ความสมบูรณ์ของมดลูกทั่วไปค่ะ
ความสมบูรณ์มดลูก ความสมบูรณ์ของรังไข่
แล้วก็
ตรวจเลือดตรวจไขมันในเลือด
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าเหมือนตรวจพื้นฐานสุขภาพทั่วไปและแอบดูรังไข่กับมดลูกไปนิดนึงแค่นั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปปรึกษาคุณหมออะค่ะ คุณหมอก็บอกว่าปล่อยธรรมชาติไปก่อนสักสามเดือน
อืม ค่ะ
แล้วก็ อ่า นับวันไข่ตกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
นับวันไข่ตก พอวันไข่ตกแล้วก็ อ่า วางแผนนะคะ
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นที่เรา เราไปตรวจตอนนั้นคือก็ไม่ได้มีอะไรดูน่ากังวล
ไม่ค่ะ ก็คือเรา เราก็ใช้ชีวิตปกติ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบทำให้น่ากังวลว่าเราน่าจะเป็นคนที่มีลูกยากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือไปดูมดลูกไม่ได้มีเนื้องอก ไปดูรังไข่ไม่ได้มีซีสต์ เป็นไปตามปกติ
เอ่อ ใช่ค่ะ ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยคือจะตรวจแค่มดลูกก่อน
ค่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ดูรังไข่อืม
ว่า ปกติไหมแต่ว่ายังไม่ได้ดูถึงรังไข่ค่ะว่ารังไข่เนี่ยของเราเนี่ยปกติหรือว่ามีอย่างอื่นอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดูแค่มดลูกกับผลเลือดว่าไม่ได้เป็นพวกเลือดมีไขมันสูงน้ำตาลในเลือดสูงคอเลสเตอรอลอะไร ก็คือดูสุขภาพทั่วไปมากกว่ายังไม่ถึงขั้นเจาะฮอร์โมน
ใช่ค่ะ
ฮอร์โมน เอฟ เอส เอช ฮอร์โมน แอล เอช ฮอร์โมน เอสตราไดออล
ค่ะ
อะไรคือยัง เพราะเรายังไม่ถึงขั้นแบบเข้าข่ายมีบุตรยากก็ไม่จำเป็นต้องตรวจขนาดนั้น
ยังค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งสามีเราก็ไม่ได้ตรวจสเปิร์มด้วยในรอบแรก
ไม่ได้ตรวจค่ะ
ตรวจแค่เลือดธรรมดา แม่นับวันไข่ตกถามจริงเคย
ค่ะ
test เจอสองขีดที่เป็น แอล เอช อะทุกรอบไหมในสามเดือนนั้นอะ
ใช่ค่ะ ซื้อ ซื้อ อ่า เครื่องตรวจมาเลยค่ะ
ค่ะ แบบดิจิตอล
อ่า ที่เป็น ที่เป็นแถบวัดอะค่ะ
อ่าเป็นแถบแบบเป็นแมนนวล คือ สองขีดเทสแอล
ใช่ใช่ค่ะ
เอช ตอนนั้นมันขึ้น สองขีดแดงเท่ากันไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในทุกเดือนที่เราตรวจ
ก็บางทีมันเป็นบางครั้งอะค่ะบางครั้งก็เข้า
อืม
บางครั้งก็แบบจาง ๆ อะค่ะ ไม่ ไม่เคยที่แบบเหมือนแบบสม่ำเสมอตรงกันเป๊ะ
อืมก็แสดงว่าใน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สาม เดือนนั้น บางเดือนก็เจอ บางเดือนก็ไม่เจอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วอะค่ะ อ่า เป็นคนที่เป็นประจำเดือนทุกครั้ง คือจะต้องปวดท้อง
อื
ปวดท้องแบบ
ม
แต่ว่าไม่ถึงกับแบบเป็นลม อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบปวดท้องที่มันแบบ
ค่ะ
มันไม่ ไม่ใช่แบบ
ไม่ปกติ
เราจะ ใช่ค่ะ
อืม คือเรารู้ว่าเนี่ยมันปวดท้อง
แล้วประจำเดือน
แต่มันไม่ได้ปวดท้องแบบปกติ มันก็ค่อนข้างมาก แต่ไม่ถึงขั้นเหมือนคนอื่นที่แบบบางคนเป็นลมเลยนะ ทำงานไม่ได้อืม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ เอ่อ รอบเดือนเนี่ย มันไม่ได้มาแบบตรงกันเป๊ะ ๆ ทุกเดือนอะค่ะ
อืม
ก็นับ คือพอ พอรู้ว่าตัวเองจะต้องแบบมีลูกเนี่ย คือวางแผนมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกสอง นะคะ ก็
ค่ะ
จดบันทึกประจำเดือนของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ทุก ทุกเดือน นับรอบว่าเดือนหนึ่ง
มันเป็นยังไงคะ
อ่า ยาว ประจำเดือนยาวเท่าไร ๆ ในแต่ละรอบเดือนค่ะ
อืม มัน แล้วมันได้เป็นยังไงบ้างคะแม่ผล คือบางเดือนสั้นบางเดือนยาว
ค่ะ ปกติเนี่ยคือจะประมาณยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดค่ะ
วัน ใช่ไหมคะ
ค่ะ ของแม่เป็นไงคะ
แต่ว่าของ ของเมจิกเนี่ยก็จะเกินไปประมาณ อ่า สามสิบสามสิบสาม
อืม
ถึง สามสิบห้า ถ้าบางเดือนที่เราแบบทำงานแล้วเราเครียดมาก
อืม
ๆเนี่ยค่ะ
ก็ยิ่งยาว
ก็จะ ใช่ค่ะก็จะถึงบางครั้งเนี่ยถึง
อา
สี่สิบ ก็มีค่ะ
โอ้ คือเคยลากไปถึง สี่สิบ เลยเหรอคะ
เคยค่ะ คือแบบช่วงนั้นที่แบบประเมินโรงเรียนพระราชทาน
อืม โอเค อืม
เราแบบจะเครียดมากไงคะ
งานก็เยอะนอนดึก
ก็จะแบบทำงานหนัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีผลเลยค่ะ มีผลจริงๆค่ะ การนอนดึกความเครียดมีผลอยู่แล้ว
มีผลมากค่ะ
คือหนึ่งโดยพื้นฐานเดิมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ใช่คนประจำเดือนแบบเป๊ะอยู่แล้ว ค่อนข้างจะเลทออกไปหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
สัก สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า ยิ่งถ้ายิ่งเครียดยิ่งนอนดึกปาเคยปาไปสี่สิบ อันเนี้ยจริงๆถ้าเราเช็คตามรอบเมนอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้จัดว่าแบบเป็นผู้หญิงแบบว่าเจริญพันธุ์ง่ายสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ด้วยอายุเรายังได้ตอนนั้น โอเค
ค่ะ
แม่ตัดสินใจว่า เอ้ย ฉันจะต้องพบหมอแล้วแหละ เพราะฉัน ฉันปล่อยตามธรรมชาติ
อ้อ
มันไม่ติดอะ
ค่ะ
กี่เดือนกี่ปี
ก็คือปล่อย ปล่อยมา ปล่อยมาแล้ว สาม สาม เดือน ปล่อยธรรมชาตินะคะ
อืม
ตามกำหนดที่คุณหมอนัด
อ่าอ่า
เพราะว่าไปหาคุณหมอ อ่า สูตินรีเวชอะค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่า ถ้า สาม เดือนแล้วยังไม่ติดธรรมชาติมาหาหมออีกนะ
อืม อืม อืม
วันที่ไปหาคุณหมออะค่ะ ก็จะไปปรึกษาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วปรากฏว่าไปเจอคุณแม่ท่านหนึ่ง เขาก็
ค่ะ
อ่า ตั้งครรภ์แล้ว
อืม
แล้วก็คุยกัน แล้วเขาก็แนะนำอะค่ะว่า
ค่ะ
เออ คุณแม่ลองเข้าไปดูเพจของครูก้อยนะ
อ๋อคือไปเจอแม่ที่เขาท้องแล้วเขาเป็นลูกเพจครูก้อยอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้อ
ตอนแรกคือแบบไม่ได้ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมีลูกยาก
ค่ะ
ก็ไม่ได้บ
อืม
ไม่ได้บำรุง ไม่ได้อะไรไงคะ
ค่ะ
พอแม่ท่านเนี้ยบอก ก็เลยลองเข้าไปดูในเพจของครูก้อย
อืม
ก็อ่านศึกษาข้อมูลที่ครูก้อยนำเสนอไว้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ สั่งของมาบำรุงเลยค่ะ
ๆ ซึ่งตอนนั้นพอเราอ่านเราได้ความรู้แล้ว
ใช่ค่ะ
เรารู้หรือยังว่าเราเป็นอะไร
ไม่รู้ค่ะไม่รู้
ยังไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ไปตรวจ ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น PCOS ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แค่แบบ เฮ้ยฉันก็อยากจะบำรุง
ก็บำรุง
เตรียมพร้อมตั้งครรภ์สักหน่อย แต่ฉันคงไม่ใช่ผู้มีบุตรยากหรอก อายุฉันแค่นี้เอง
ใช่ ค่ะ
แล้วฉันก็ปล่อยมาแค่ สามสี่ เดือนเอง ยังไม่ติด
ค่ะแล้วทีนี้ที่ตัดสินใจ
ฉันไม่ใช่หรอก
ค่ะ
อืม
ที่ตัดสินใจไป ไปคลินิก อ่า ไปหาคุณหมอที่คลินิก
เฉพาะทางเลยรอบนี้
อ่าเกี่ยวกับมีบุตรยากโดยเฉพาะอะค่ะ
ค่ะ
ก็ไปตรวจ
ค่ะ
ตรวจ ทีนี้ตรวจชุดใหญ่เลยค่ะ ตรวจ
ค่ะ
อ่า สเปิร์มของคุณพ่อแล้วก็ตรวจ
อืม ค่ะ
อ่า ของ ของของแม่เองก็ตรวจฮอร์
ฮอร์โมนคุณแม่
ฮอร์โมน ตรวจ อ่า
รังไข่
รังไข่อะไรทั้งหมดเลยค่ะ
อืม อาโอเค
ครูที่โรงเรียนแนะนำค่ะ เขาบอกว่า
อืม
อย่ามาปล่อยให้แบบมันนาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเดี๋ยวคนคนที่เขาแนะนำอะ
มันจะยาก
ก็คือเขาเป็น เป็นคุณครูเหมือนกันแต่ว่า
อ๋อโอเค
เขาอะไม่มีบุตร ไม่มีลูก เพราะว่าเขา
อืม
เหมือนแบบ เหมือนไม่ได้ ไม่ได้วางแผนดูแลเหมือนอย่างสมัยนี้ไงคะ
ค่ะ ค่ะ
คือแบบไม่ได้ดูแลตัวเอง
จนอายุ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนอายุผ่านไปจนถึง ล เลยจุด ใช่ไหมคะ คนที่แนะนำคือ
เขาก็แนะนำ ใช่ใช่ค่ะเขาก็เลยแนะนำ
คือเลยจุดที่จะมีได้แล้ว เขาก็ไม่อยากให้ให้แม่เมจิกอะเป็นเหมือนเขา
ใช่ ใช่ค่ะ เขาก็บอก "ไป ให้ไปนะ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืม
เออ เขาไม่ได้พูดแค่รอบเดียวไงคะ เขาพูดหลายรอบ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจไป
อืม
นั่นแหละค่ะ
แล้วกับคุณแม่ที่เขาท้อง
ก็เป็นที่มาว่า
แล้วเขาบอกว่าให้ไปดูเพจครูก้อยอะ ครูก้อยอยากทราบคุณแม่คนนั้นเขาท้องแบบไหนคะ ธรรมชาติ หรือว่า ICSI หรือว่าอะไรคะ?
เขาท้องธรรมชาติค่ะ
อ๋อ อายุเท่าไรคะ?
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่ได้ถาม
น่าจะสามสิบ กว่าแล้วอะค่ะ
อ๋อ แต่ว่าเขาก็บอกว่าแม่ไปเตรียมตัวบำรุงแบบนี้สิ ตอนนั้นแม่ก็เลยเหมือนกับว่าเริ่มเข้ามาศึกษาในเพจ และประกอบกับมีคุณครูแนะนำว่าต้องไปตรวจที่คลินิกมีบุตรยากโดยเฉพาะด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอายุเธอจะมาก เดี๋ยวจะล่วงเลือ เลยไปนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แม่ก็เลยไปตรวจฮอร์โมน ไปตรวจรังไข่ รอบนี้สามีตรวจสเปิร์มด้วย ผลเป็นยังไงอะแม่เมจิก
ใช่ค่ะ อ่า ผลของ ของ ของแฟนอะค่ะคือสเปิร์มปกติแล้วก็สมบูรณ์
ค่ะ อืม
สมบูรณ์มากค่ะ
สมบูรณ์ดีมาก เนี่ยคือข้อดีหลายคนอาจจะไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เจอข้อดีแบบนี้นะ บางคนซ้ำทั้งคู่ คือผู้หญิงไข่มีปัญหาแล้ว ฮอร์โมนมีปัญหาแล้ว บางคนสามีมีปัญหาสเปิร์มอีก อันเนี้ยจะหนักแบบ double
ส่วนของตัวเองเนี่ย
อืม
คือปรากฏว่ามดลูกก็ปกตินะคะแต่ว่ารังไข่
ค่ะ อืม
เป็น PCOS ทั้ง
โอ
สอง ข้างเลย
๊ย นี่ไง นี่ไงที่มันส่อที่รอบเดือนเราอะ
แต่ว่า
มันส่อมาในอาการของรอบเดือนเราที่มันยาวแล้วเราก็ชอบปวดประจำเดือน
ค่ะ
แล้วแม่เป็นสองข้าง ตอนนั้นอัลตราซาวด์ดูรังไข่อะตาเรามองไปด้วยไหมคะในภาพอัลตราซาวด์ในจอ
มองเห็นอยู่ค่ะ
เห็นอะไรในรังไข่
มันจะเป็นแบบถุงน้ำแบบเล็กๆอะค่ะ
อืม นั่นแหละ
เต็มรังไข่เราเลยอะค่ะ
โอ้ย คือแม่ๆหลายคนอาจจะไม่รู้ภาวะนี้
แต่ว่ามันคือแบบ
คือถ้าไปอัลตราซาวด์นะ ถ้าคนเป็นหนักนะ บางคนเป็นทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วจะมีไข่ใบจิ๋วลักษณะคล้ายถุงน้ำกระจุกอยู่ในรังไข่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนพวงองุ่นเหมือนกับสร้อยมุกที่ร้อยเรียงอะ
นั่นแหละค่ะ
ขนลุก
ค่ะ
ภาวะเดียวกันค่ะ พวกนี้บางทีอะรอบเดือนไม่ได้หายนะ
ค่ะ
แค่ยาวเหมือนครูก้อยเนี่ยไม่ได้หายนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีลูกยาก เพราะว่าเมนเรามาทุกเดือน แต่บางทีก็ยาว บางทีก็สี่สิบ บางทีก็สามห้า สามหก แต่พอเราไปอัลตราซาวด์โอ้โห
ใช่ค่ะ
ถุงน้ำกระจุกอยู่ในรังไข่ ไข่ด้อยคุณภาพไข่ใบเล็ก และมันไม่ค่อยตกค่ะ จะมานับวันไข่ตกเหมือนชาวบ้านเนี่ย
ใช่
คุณหวังไปเลยค่ะ บางทีมันไม่ตกนะ ปั๊มปั๊มกันยังไงมันก็ไม่ติด ไข่มันไม่ตก มันจะติดยังไงถูกไหมแม่ เสร็จตอนนั้นพอเราเห็นแล้วหมอบอกว่าเป็น PCOS เรารู้ยังคืออะไร มันคืออะไร PCOS
ค่ะ คุณหมอก็อธิบายให้ฟังค่ะ ก็ ก็คุณหมอก็ปลอบใจนะคะว่า
ค่ะ
เอ่อ มันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นเยอะบาง
อืม
บางท่านเนี่ย คุณ คุณหมอเจอเนี่ย คือเป็นเยอะมากกว่านี้นะคะ
เยอะกว่านี้อืม หลังจากที่คุณหมอบอกว่าแม่เป็น PCOS อะ แม่กลับมาแล้วหาคำตอบเลยไหมคะว่าฉันต้องทำยังไงต่อ
ใช่ค่ะ คือแบบช่วงนั้นนี่ คือเปิดแต่เพจของครูก้อยนี่ว่างก็นั่งอ่านนั่งอ่านตลอดเลยอะค่ะ
อืม อืม อืม
คือพอเราศึกษาเรารู้ว่าที่มาที่ไปของ PCOS มันคืออะไร
อืม
แล้วก็จากการดูแลตัวเองอะค่ะ คือเรา เรารู้ว่าเราทำ IUI เนี่ย เราพึ่งหมออย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณหมออะก็ช่วยได้แค่ในส่วนของคุณหมอถ้าเราคิดว่าถ้าเราไม่ช่วยดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม
ยังไงอะมันก็ไม่ติด
อืม
เราก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเองแบบจริงจังตามที่ครูก้อยแนะนำเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม ซึ่งตอนนั้นแม่ก็เริ่มเลยว่า โอเค ฉันจะทำ IUI แต่ฉันจะต้องทำแบบมีความรู้ ฉันต้องเตรียมก่อน แม่เตรียมตัวกี่เดือนคะแม่ก่อนจะไปฉีดเชื้อครั้งนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณ สอง เดือนน่ะค่ะ
สองเดือน แต่ถ้าให้คะแนนตัวเอง แม่ให้คะแนนตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์คะว่ากี่คะแนนเต็มสิบนะ เป็นคุณครูเต็มสิบ แม่ให้คะแนนความจริงจังอะ
ค่ะ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะอะอืม
จริงจังใช่ไหมคะ ให้ เก้า ค่ะ
โอ้ เก้า เชื่อไหมว่าในใน
ค่ะ
ในรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ ไม่มีใครให้คะแนนต่ำกว่าเก้าเลยแม่ คนที่สำเร็จเนี่ย ส่วนใหญ่เก้า งดหวาน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยแม่พิมพ์มาให้หมดเลย งดหวานเด็ดขาด เนี่ยคุณครูเนี่ยจะให้ดูเลย ลักษณะของคุณครูจะเป็นแบบนี้ค่ะ คุณครูเนี่ยจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะเวลาเราสอนเด็กเราต้องสรุปให้เด็กใช่ไหมแม่ มันจะมีขั้นตอนสรุปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณครูเนี่ยเวลาเขาศึกษาเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสรุปเนี่ยลักษณะของคุณครูเห็นไหมคุณแม่เขียนเลยปฏิบัติตามครูก้อยบอกค่ะหนึ่งงดหวานเด็ดขาดสองดื่มน้ำมะกรูดสามดื่มโปรตีนผสมนมอัลมอนด์เรียบร้อยมากเลยพิมพ์ก็สวยไข่ต้มดื่มน้ำเยอะๆดื่มชาดอกคำฝอยตอนเริ่มมีประจำเดือนวันแรกทำ castor oil pack ดื่มน้ำผักผลไม้ปั่นงดชากาแฟทานอะโวคาโดทานเมล็ดฟักทอง แล้วก็เขียนไม่ผิดด้วยเนี่ยลักษณะของคุณครูดีมากปรากฏทำอยู่แบบนี้สามีไม่สามีไม่ยุ่งเลยใช่ไหมคะสามีไม่บำรุงเลยใช่ไหมคะรอบรอบครั้งนี้ค่ะ
สามีสั่ง อ่า อ่า เขาเรียกอะไรนะคะ ของ ของ
ผู้ชาย
ที่บำรุงผู้ชายอะค่ะ
รากปลาไหลเผือกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ สั่งของครูก้อยมาให้ ให้ทานอีกแบบ
แสดงนี่ขนาดเขาดีอยู่แล้วนะแม่เขาก็ยังไม่ละเลยนะขนาดข่องเขาดีอยู่แล้วนะ
ช่วยเสริมอะค่ะ ใช
<laughs> แต่เราเชื่อว่ามันต้องบำรุงไปแล้วมันก็จะได้ผลดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเราฉีดเชื้อแม่มันอาศัยเชื้อของสามีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะที่จะวิ่งไปเจาะเอง
คือ ค่ะ ให้ความร่วมมือดีมากค่ะ
อ่าดีมากนะคะนี่น่ารักทุกคนอืม
คือแบบ ให้ให้ ให้ทานอะไรก็คือทาน ให้ทำอะไรปฏิบัติตัวยังไง คือแบบเขาพร้อมที่จะช่วยทำหมดทุกอย่าง
ดีมากแล้วทุกคู่เป็นอย่างนี้เลยคนที่สัมภาษณ์แล้วสำเร็จอะค่ะแม่ไม่ได้ทำคนเดียวสามีร่วมด้วยหรือบางคนสามีไม่ได้มีปัญหานะแต่ภรรยาบอกว่าบำรุงไปด้วยนะคะคุณมันเป็นการเพิ่มโอกาสสามีเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันหมดเนี่ยมันถึงจะประสบความสำเร็จตอนนั้นคุณแม่ลองบอกสเต็ปให้ครูก้อยฟังอีกรอบได้ไหมคะยังพอจำได้ไหมมันนานมาแล้วนะว่าเช้ามาเราทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตื่นมานะคะ ก็ดื่มน้ำ ดื่มน้ำสะอาดอะค่ะ
ค่ะ
น้ำเปล่า
ค่ะ
ดื่มน้ำเปล่าก่อน หนึ่ง แก้ว แล้วก็ตามด้วยน้ำมะกรูดคั้นสด
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
ค่ะ
เห็นครูก้อยแบบ ครูก้อยบอกว่า "กระดกเลยทีเดียวไม่ต้องแบบมาพิลี้พิไล" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กระ กระดกไปเลยค่ะ น้ำมะกรูดค่ะ
จบ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ อ่า ทานไข่ต้มพวกอาโวคาโด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้ว อ่า โปรตีน โปรตีนชง อ่า ผสมกับ อ่า พวกนมอัลมอนด์อะค่ะตอนนั้นคือจะไม่กินนมวัวเลย
ค่ะ อ่าค่ะ
จะไม่แตะนมวัวเลย แล้วก็จะเป็นนม
ค่ะ
ถ้า ถ้าไม่นมอัลมอนด์ก็จะเป็นนมแพะ
อ่าค่ะ
คือแบบถ้ากินหมดเนี่ยนะคะ คือตอนเช้านี่คือไม่ต้อง อาหารอย่างอื่นไม่ต้องแล้วค่ะ
อืม คือมันทดแทนไปได้แล้วค่ะมันมันครบห้าหมู่นะคะที่แม่กินไปก็ครบหมดแล้วแหละนะโปรตีนก็ได้เรียบร้อยบางทีกินข้าวไม่ทันตอนเช้าอย่าไปงดชงโปรตีนไปสักแก้วหนึ่งก็คือถือว่าสารอาหารครบไข่ต้มอย่างเงี้ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องกินคาร์โบไฮเดรตกินไข่ต้มสองฟองโปรตีนมาเต็มๆอิ่มด้วยนะคะ
อิ่มมากแล้วค่ะ ค่ะ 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 ระหว่างวันก็จะจัดนมอัลมอนด์กับโปรตีนเพิ่มอีกค่ะ
อ่าเป็นสองซองต่อวัน
ค่ะแล้วพอมาตอนเย็น
คนอื่นสั่งกาแฟเราไม่กิน
ไม่กินค่ะ
อืม
ปกติไม่ จะไม่ดื่มกาแฟอยู่แล้วค่ะ
อ๋อก็ดีดีแล้ว
แต่ว่าเป็นคนที่ติดชาเขียว
อืมโอเคก็เหมือนกันแนวเดียวกันมันใส่นมด้วยถูกไหมใส่น้ำตาลด้วยใช่บางทีเราไม่ได้ติดชาเขียวเราติดเราติดนมครีมอะติดความอร่อยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะถ้าเราติดชาเขียวเราจะกินชาเขียวร้อนแบบไม่ใส่ครีมนมถูกไหมแม่ อันเนี้ยมันอร่อยอืม
อ่า
มันเสพติดความอร่อย ตัดออกไปชงโปรตีนแทน
ค่ะ ถ้าเป็นตอนเย็นน่ะค่ะ ตอนเย็นก็จะดื่มน้ำขิงอะค่ะ น้ำขิงดำน้ำขิงดำอุ่น
อ่า ค่ะ ให้มดลูกอุ่น
ๆก่อนนอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เราก็ทำแบบนี้เป็นนิสัยเลย
แล้วมัน ใช่ค่ะ บำรุงไปเรื่อย ๆ แล้วช่วงก่อนประจำเดือนมา
ค่ะ
เอ่อ ช่วงประจำเดือนมาวันแรก ใช่ไหมคะก็ดื่มน้ำดอกคำฝอย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่าเคล็ดลับของน้ำ ของน้ำมะกรูดกับดอกคำฝอยเนี่ย คือถ้าใครได้ทาน สอง ตัวนี้นะคะ
อืม
เลือดประจำเดือนน่ะจะมาแบบสีสดมากค่ะคุณก้อย
อืม แดงสดใช่ ครูก้อยบอกเลย ทุกเคสแม่ที่มาบอกอ่ะ
คือจาก เมื่อก่อน
มันดำ
ค่ะ เมื่อก่อนจากที่เราแบบเป็นประจำเดือนแล้วแบบ
อืม
เอ่อ ออกมาแล้วแบบคล้ำ ๆ บ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แต่ถ้าคนที่แบบ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้กินพวกเนี้ย มันก็จะมีลิ่มเลือดค้างๆ บางคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มกินครั้งแรกๆอะค่ะ
ค่ะ
บางทีมันขับเป็นลิ่มเลือดดำๆออกมาได้นะ แต่พอเดือนสองเดือนหลังแดงแบบ เนี่ยมันไม่มี มันไม่มีความสกปรกตกค้างอะ อันนี้เห็นผลแบบ
ค่ะ
effective มากๆ แม่ปฏิบัติอย่างนี้ปุ๊บ ถึงเวลาหมอนัดไป IUI นะคะ ตอนนั้นอัลตราซาวด์เห็นไข่กี่ฟองคะในวันนั้น
มันมี มันมีไข่ที่สมบูรณ์
ค่ะ
อยู่ประมาณ สาม ใบที่ใหญ่
ประมาณสามใบ
ๆ เลยนะคะ
ที่โตตามเกณฑ์ ยี่สิบ มิลเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ก็เห็นอยู่สามใบ
นั่นแหละค่ะ
ทั้ง ทั้งรังไข่ทั้งสองข้าง
แล้วที่เหลือก็จะเป็นเล็ก ๆ อะค่ะ
ค่ะ ไอ้เล็กๆก็คือมันก็ PCOS มันก็กระตุ้นไม่โต ซึ่งปกติ IUI อะหมอมักจะไม่ค่อยให้เกินสามใบ เพราะฉะนั้นยากระตุ้นคือเป็นยากระตุ้นต่ำๆ แต่ถ้าเราไปฉีด
ค่ะ
ไปฉีดที่หน้าท้องอะค่ะ เหมือนเราทำ ICSI อะ ไอ้ไข่เล็กๆบางทีขึ้นหมด ถ้าเราบำรุงอะนะคะ อันนี้เขาไม่ให้มันโตหลายใบแม่ เพราะเขากลัวติดแฝดเยอะ ก็ส่วนใหญ่ประมาณสองใบสามใบ
ค่ะ
ถ้าสี่ใบหมอไล่กลับบ้านแล้ว รอบนี้ไม่ฉีดให้คุมแฝดไม่ได้ รอบนั้นพอแม่ฉีดเชื้อไปปุ๊บ
ค่ะ
ปรากฏว่าแอบเทส
แอบเทสก่อนค่ะ เพราะว่ามันลุ้นมากเพราะว่าเราลุ้นมาตลอดทุกเดือนค่ะ
แล้วเจอ
แล้วมันเหมือนแบบเรา fail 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 ทุกเดือนอะ เราแบบไม่อยากที่แบบ fail ตรงนั้นอีกแล้วไงคะ
พอเทสรอบนี้ปรากฏขึ้นเลยไหมคะ
ก็เลย
เช้านั้น
ขึ้นเลยค่ะ คือแบบต้องตื่นมาตอนเช้า
ชัดไหมคะ
ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องเทส อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบโอ้โฮ
โอ้ย
ขึ้น สอง ขีด คือแบบดีใจมาก ๆ นะคะ
เราเชื่อไหมว่าเราท้องหรือเราคิดว่าเนี่ยเราบำรุงมาดีมันต้องติดสิ
ค่ะ ก็ ก็คิดแบบนั้นน่ะค่ะว่า ว่าน่าจะใช่แน่นอน
ว่าเราอุตส่าห์ตั้งใจมาแล้ว ยังไงเราต้องได้แน่นอน ตอนนั้นเรา เราดีใจแบบเกินสถิติไหมคะ เพราะว่าแม่เชื่อไหม การทำ IUI ครั้งแรกติดอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ อันนี้เราทราบสถิติใช่ไหมคะ ว่าจริงๆ IUI เปอร์เซ็นต์ติดมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อรอบ แล้วส่วนใหญ่ก็ต้อง สามสี่ครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏพอไปอัลตราซาวด์ถุงตั้งครรภ์มีสองถุงค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ้ย นี่ มีถุง A มีถุง B เรารู้สึกยังไงอะแม่ อัลตราซาวด์เจอสองถุงจากการทำ IUI อะ
ตอนนั้นที่ไปอัลตราซาวด์เห็นภาพสองถุงปุ๊บ
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบยิ้มแก้มปริอยู่ในใจค่ะว่าเราน่าจะได้แฝดแต่คุณหมอก็ไม่
เออ
confirm ไม่กล้า confirm นะคะว่าบีเนี่ยจะเจริญเติบโตไหม
ค่ะ อืม เดี๋ยวให้ดูรูปนะคะ เพราะว่ามีถุงค่อนข้างเล็ก
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้คุณหมอยังไม่ confirm ว่าจะได้ไปต่อทั้งคู่ไหม แต่โอเคเบื้องต้นเจอสองถุงตั้งครรภ์ คือพูดง่ายๆว่ายังไงก็ติดสองแล้วแหละ แต่ว่าจะไปต่อทั้งคู่ไหมต้องอัลตราซาวด์ดูเรื่อย
ใช่ค่ะ ก็ดูแลพยายามที่แบบถนอมตัวเองมากๆเลยอะค่ะ
ๆค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีเลือด
ค่ะ อืม
ออกมาซึมๆแบบเหมือนดำๆอะค่ะเลือดแบบสีคล้ำออกน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตกใจ
อืม
ว่าเหมือนแบบน้องเขายังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นอายุครรภ์ประมาณเท่าไหร่คะที่เริ่มมีเลือดสีคล้ำๆออกมา
ก็เลยแบบ น่าจะประมาณได้เดือนกว่าๆแล้วนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ
แล้วก็ไปอ่าหาคุณหมอ แล้วคุณหมอก็ให้ฉีดยา
กันแท้งค่ะ
ยากันแท้งอะค่ะ
ยากันแท้งก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนี่แหละค่ะ
ฉีดยากัน
เพื่อให้ผนังมดลูกมันหนาตัวมากขึ้น
ค่ะ
จะได้อุ้มตัวอ่อนเอาไว้ค่ะ
ค่ะพอฉีดครบกำหนดแล้วน่าจะประมาณสามถึงสี่ครั้งนะคะถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
แล้วก็ไปเช็คอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเหลือเหลือน้องแค่เหลือน้องเอค่ะแค่คนเดียว
อืม ถุงเดียว เหลือแค่ถุงเดียว
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราเสียใจหรือเราดีใจหรือเราโอเค ที่อย่างน้อยเราเหลือหนึ่ง
คือ ค่ะก็คือดีดีใจแล้วค่ะคือยังอย่างน้อยก็คือยังอยู่คนหนึ่ง
อืม ค่ะ โอเค ของคุณแม่ตรวจ Nifty Test เรียบร้อย
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เราก็ต้องทราบเพศตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ตั้งแต่ตอนช่วงสามเดือนแรกแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นลูกชาย ลูกชายอ้อนแม่เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก
ค่ะ
นะคะ โอเคค่ะ นี่เราตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้ว คลอดตอน สามสิบเก้า สามสิบเก้า สัปดาห์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คลอดเองไหมคะแม่หรือว่าผ่าคลอด
อ่าตอนแรกคือตั้งใจว่าจะคลอด
อืม
เองคลอดธรรมชาตินี่แหละค่ะแต่ทีนี้พอถึงวันที่ปวดท้องไปไปหาคุณหมออะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่าก็รอคลอดไปเรื่อยๆจนถึงอ่าตอนนั้นไปโรงพยาบาลถึงโรงพยาบาลประมาณสามเก้าโมงเช้าอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆปวดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงประมาณอ่าสี่โมงเย็นค่ะ
อืม ค่ะ
คุณหมอมาตรวจละเอียดอีกทีหนึ่งปรากฏว่าอ่า
โอ้ นานเกินอืม
คุณหมอเขาเช็คมันจะมีเช็คหัวใจอัตราการเต้นของหัวใจใช่ไหมคะปรากฏว่าช่วงที่มดลูกบีบตัวน้องเขาอ่าอัตราการเต้นอ่อนลง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม คุณหมอก็เลยรีบเปลี่ยนแผน
คุณหมอก็เลย เจาะ
อืม
ใช่ค่ะเจาะน้ำคร่ำดูแล้วก็ไม่โอเคแล้วค่ะหมอก็เลยบอกว่าหมอต้องผ่า
อืม โอ้โฮ ก็
ก็เลยตัดสินใจผ่าด่วนเลยค่ะ
ฉุกเฉินเหมือนกันเนาะ เราก็บีบหัวใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
ตอนอารมณ์ที่แบบ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ครูก้อยเข้าใจเลย คลอดออกมาเสร็จปุ๊บ โอ้โฮ สามโลกว่า สมบูรณ์แข็งแรง รู้สึกยังไงคะแม่วันนั้น
ใช่ค่ะก็มันมันมันปลื้มมันตื้นตันมากๆค่ะให้มันมันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบ
อืม
ฟูมฟักเราทุ่มเทดูแลตัวเราเองค่ะเพื่อเพื่อที่จะให้เขาเติบโตแบบสมบูรณ์แบบนี้ค่ะ
ใช่ คุ้มค่าจริงๆ ครูก็ยินดียินดีมากๆกับคุณแม่เมจิก
ชื่นใจมากค่ะ
แล้วคุณแม่น่ารักมาก ส่งรูปน้องมา ไม่ลืม ไม่ลืมเพจครูก้อย ไม่ลืมครูก้อย เป็นหนึ่งปีเนาะ
ค่ะ
หนึ่งปีที่แม่ไปตั้งท้องแล้วก็คลอดน้อง
ค่ะ
แล้วก็เอาน้องมาโชว์ น่ารักมากเลยครับ น้องนาบุญ น่ารักมากครับ นี่ <laughs> ครูก็เห็นแล้วแบบ โอ้ หัวใจพองโต ยินดีกับแม่มากๆ แล้ววันนี้ขอบคุณคุณแม่มากๆที่ยังอุตส่าห์แบ่ง
ค่ะ
แบ่งเวลา ครูก็รู้เลยคนลูกอ่อนจะไม่ค่อยมีเวลา แต่แม่สละเวลาเพื่อมาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วครูก็เชื่อว่า
ใช่ค่ะเออช่วงนี้สอนออนไลน์ด้วยค่ะต้องแบบเรียนการสอนเข้มเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ ช่วงนี้อืม ขอบคุณมากๆ คลิปนี้จะเป็นวิทยาทานให้กับแม่ๆท่านอื่น คุณแม่จะเป็นครูของแม่ๆท่านอื่น ที่มีบุตรยากด้วยค่ะ ไม่ได้เป็นครูของนักเรียนอย่างเดียว
อ่าฝากถึงคุณแม่ทุกท่านนะคะที่พยายามอ่าที่จะมีน้องอยู่นะคะคืออย่างดูดูเคสอย่างแม่เมจิกเนี่ยเป็นเป็นเป็นหลักนะคะคือถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เป็น PCOS แบบถึงขั้นรุนแรงมากมายแต่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองอย่างดีอะค่ะงดหวานหรือว่าทานอาหารที่มีประโยชน์ตามที่ครูก้อยแนะนำอะค่ะมันพิสูจน์แล้วค่ะว่าเราสามารถที่จะมีน้องได้ขอให้คุณแม่ที่คุณแม่เข้มแข็งแล้วก็ปฏิบัติตนให้ให้เป๊ะๆตามนั้นนะคะจริงๆมันสำเร็จค่ะ
อืม ค่ะ อืม แม่ก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะ มันอยู่ที่เราต้องดูแลตัวเองร่วมไปด้วย
ใช่ค่ะขอให้เข้มแข็งค่ะ
ค่ะ ขอให้แม่ๆทุกคนสำเร็จนะ เป็นแม่แม่เมจิกเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครูก้อยมากๆค่ะที่เอ่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับคุณแม่ทุกท่านนะคะได้อ่าประสบความสำเร็จในการมีตัวเล็กไว้ชื่นใจกันนะคะคือการที่มีเบบีน้อยๆมาอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันทำให้เราแบบมีความสุขมันชื่นใจมากค่ะแล้วก็ อ่า เป็น เป็นวิทยาทานนะคะ ให้กับคนที่อยากมีลูก ได้มีแนวทางในการดูแลตัวเอง เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในการมีลูกในอนาคตได้ ต้องขอบคุณครูก้อยมากๆนะคะ ที่เปิดเพจ Baby and Mom แล้วก็วางแผนให้คำแนะนำดูแลแม่ๆทุกท่านได้ประสบความสำเร็จกัน ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณแม่เมจิกค่ะ ครูก้อยขอส่งน้ำอินทผลัมเพียวแฮเว่นร้อยเปอร์เซ็นต์ไปให้แม่หนึ่งลังบำรุงน้ำนมต่อ ตอนนี้น้องยังยังดื่มนมแม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ปั๊มล้วนค่ะ ตอนนี้นม เอ่อ เต็มถังแล้วค่ะ
โอ้ยน้ำนมมาดี
ตู้สิบเอ็ดคิวอะค่ะ
ดีมากปั๊มเก็บเลย
ตู้สิบเอ็ดคิวเต็มถังแล้วค่ะ
กินกันยาวๆไปเลย นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่เมจิกมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูก้อย
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเคสนะคะ ที่เป็นเคส PCOS ซึ่งครูก้อยบอกเลยว่าปัญหา PCOS ภาวะถุงน้ำในรังไข่ หรือภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง เป็นภาวะที่ทำให้ผู้หญิงท้องยากเป็นอันดับหนึ่งณปัจจุบันนะคะ แล้วก็ไม่เกี่ยวค่ะว่าจะต้องมีอายุมากนะคะ จริงๆภาวะนี้เกิดขึ้นได้กับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์เลยค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สามสิบ เป็นได้ แต่ถ้าเรารู้จักวิธีการบำรุงดูแลตัวเอง ปรับสมดุลฮอร์โมน บำรุงไข่ เราก็สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะ และที่สำคัญเราต้องไปปรึกษาแพทย์ ถ้าบางคนเนี่ยเป็นหนักถึงขั้นไข่ไม่ตกเลย ไข่ไม่ตกเรื้อรัง อาจจะต้องฉีดเชื้อ IUI หรือถ้าหนักมากกว่านั้น สามีมีปัญหาด้วยอาจจะต้อง ICSI ดูเคสของคุณแม่เมจิกเป็นตัวอย่างนะคะ บำรุงดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ประสบความสำเร็จในการทำ IUI ครั้งแรก คุณก็รอฟังข่าวดีจากแม่ๆทุกท่านนะคะ หวังว่าคุณแม่ทุกท่านจะประสบความสำเร็จในเร็ววัน และอย่าเพิ่งท้อ เพราะว่าเคสที่ยากกว่าเราก็ท้องได้ค่ะ อย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ รับรองมีเคสที่น่าสนใจแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ